คุณผู้ชมครับแต่ว่าโควิดนั้นมันยังอยู่กับเราต่อไปล่าสุดอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าถ้ายังไม่มีอธิบดีกรมควบคุมโรคเองท่านก็ออกมาแถลงสถานการณ์
และ
ไปดู
มาตรการ
พี่น้อง
ในส่วนของ
ป้องกันเรื่อง
สื่อมวลชนที่เคารพ
ตัวเลขของ
ของโควิด -19
นะครับ
ผู้ติดเชื้อ
การ ที่มาระบาด
และ
สถานการณ์โรค
ตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะ
ผู้เสียชีวิตในวันนี้
โควิด
สายพันธุ์
ก่อนเนี่ยนะฮะ
-19 ในขณะนี้
ประกาศออกมาตอน 7 โมงกว่าๆ
ทั่วโลกยัง
ตาม
ผู้
พบการ
สถานการณ์โควิด
เสียชีวิตวันนี้
ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่าง
-19 ในบ้านเรา
101
ต่อเนื่อง
กันนะคะที่ยอด
รายค่ะ
โดย
ผู้ติด
ยังเกินกว่า
เฉพาะ
เชื้อผู้เสีย
100 คนนะครับ
จากการระบาด
ชีวิตเพิ่ม
ขณะที่ผู้ติด
ของ
สูงขึ้น แต่ว่าผู้
เชื้อเป็น new high
เชื้อ
หายป่วย
นะฮะ
ไวรัสกลายพันธุ์ที่เราเรียกว่าสายพันธุ์
กลับบ้าน มีนับ 6,000 ราย
11,397
เดลต้า
ทีเดียวค่ะ
ราย
ในหลายประเทศ
มาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยกันบ้างนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นค่ะโดยเฉพาะใน
ซึ่งขณะนี้พบแล้วมากกว่า 111 ประเทศทั่วโลก ส่งผลให้ มีผู้ป่วย
ราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ท่านผอ.โควิดนะครับผอ.โรงเรียนสาธิตราชภัฏบุรีรัมย์นะครับท่านอาจารย์สุภาพรมรังสีนะครับคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับท่านคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ผู้นำชุมชนนะครับท่านผู้ใหญ่สมจิตแก้วโบราณนะครับผู้ใหญ่ผู้ช่วยอสมและกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเกษตรชาวบ้านหนองไผ่ใหญ่ทุกท่านวันนี้นะครับในนามหัวข้ออบรมนะครับวันนี้มีหัวข้ออบรมก็คือการขอรับรองมาตรฐานการผลิตข้าวขาวดอกมะลิ 105 นะครับโดยได้ วิทยากรนะครับผู้เชี่ยวชาญมาจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจะมาพาพวกเรานะครับทำยังไงข้าวเราจะได้คุณภาพแล้วก็ข้าวเรา ทำยังไงถึงจะขายได้โดยมีใบรับรองเพื่อเป็นใบเบิกทางในการจัดจำหน่ายข้าววันนี้นะครับก็เป็นโอกาสอันดีของพี่น้องชาวบ้านของพวกเรานะครับที่จะได้ข้าวที่มีมาตรฐานนะครับเพื่อที่จะจัดจำหน่ายนะครับเพราะว่าในการจัดจำหน่ายทุกวันนี้นะครับเขาบอกว่าเงินนะครับทุกวันนี้ลอยอยู่บนอากาศนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ เยาวชนส่วนมากจะไม่ค่อยใช้เงินสดกันแล้วนะครับโดยจะใช้การโอนจ่าย นะครับเพราะว่ามันง่ายเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ย สามารถทั้งฝากทั้งถอนได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับทำยังไงนะครับเงินอยู่กลางอากาศพวกเราจะดึงมาใส่กระเป๋าของพวกเรา นะครับโดยการทำเกษตรนะครับวันนี้นะครับก็ได้ ท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วนิดานะครับมาจากคณะเกษตรศาสตร์นะครับจากวิทยาลัยราชภัฏของพวกเรานะครับ วันนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับที่คุยกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว อย่างน้อยนะครับ50 รายนะครับที่จะไปขอจดทะเบียนเพื่อเอาใบรับรองมาตรฐานการผลิตข้าวขาวดอกมะลิ 105
ดิฉันนางสาวเวทิวาแพงมามาจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบุรีรัมย์ค่ะทักทายอีกครั้งค่ะ แล้วเกิดการต่อรองทางการตลาด แล้วมีใบรับรองการผลิต เป็นแหล่งการผลิตแล้วก็แหล่งแปรรูป เราสามารถไปติดต่อกับห้างสรรพสินค้า ที่เขาจำกัดไว้ว่าจะขายข้าวให้ฉันจะต้องผ่านมาตรฐาน 1 2 3 พูดเมื่อกี้ลืมให้แนะนำตัว แนะนำตัวก่อนทำไมถึงรู้ว่าศูนย์ขายข้าวดอกมะลิ105แนะนำตัวก่อนค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะแก้ปัญหายากยิ่งมันแรงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพวกศัตรูพวกเขาก็จะใช้ทั้งเชื้อรากำจัดแมลงกำจัดเชื้อราด้วยกันพวกนี้นะคะทีนี้ อย่างในเรื่องของศัตรูของมันเนาะแล้วเวลาที่เราเกี่ยวข้าวก็มีการเกี่ยวกัน ดูว่าแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นไงคะก็มีแต่รถเกี่ยวมา ค่ะ ประหยัดแทนเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
ขอบคุณด้วยค่ะอันที่อาจารย์มาจากมหาลัย ราชภัฏบุรีรัมย์ที่มาให้ความรู้หลายอย่างอยู่กับเข้าใจทุกอย่างหรอกค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมีแค่นี้ล่ะค่ะ
บัดนี้เราก็สิเบิ่งว่าข้าวเราข้าวมันเป็นข้าวอิหยังบ้านเราก็สิเป็นข้าว
มะลิ10 ข้าวขาวมะลิ105
ขาวดอกมะลิ 105เออเราเฮ็ดทั้งหมดจักไร่เราข้าวตอนนี้เราปลูกข้าววันที่เท่าใดเราจำได้บ่ ก็สิ
เดือนมิถุนาเอ้ยเดือนพฤษภาบ่วันที่15บ่
เออกลางพฤษภาเขียนว่า15พฤษภา 64บัดทีนี้เราสิมาเขียนชื่อเรา
อืม
ในนี้